ประเด็นร้อนตอนนี้นะฮะก็คงจะมีประเด็นนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะรู้ว่าใครเป็นคนอัดนะกับคลิปเสียงของเหล่าวงโยธวาทิตกับ
โอ้โห
ครับพี่
ผอ.
กับผอ.
ใช่แล้ว
ค่ะ
นะฮะ
นะครับผมซึ่งนะครับผมความยาวของคลิปเนี่ยนะครับมีความยาว 21 นาที 21 วินาทีนะฮะถูกปล่อยจาก
โอ้โหยาว
Account Drama Addict นะครับที่อ้างชื่อว่าจ่าพิชิตนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็มีการคาดการณ์นะว่ามีผอ.รองผอ.แล้วก็ตัวแทนนักเรียนนะครับคุยเรื่องการหาเงินที่จะไปแข่งโยธวาทิตที่ผ่านมา
ค่อนข้างจะ hardcore พอสมควร
ค่ะ
hardcore พอสมควรครับในคลิปนะฮะนี่เอาคร่าวๆถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ฟังนะ
อืม
ฮะมีนะครับผมมีการพูดคุยนะฮะว่า ไปเอาถ้วยยูโรมาให้ได้
ก็คือไปชนะให้
อืม
ไปชนะให้ได้
ไปชนะการแข่งขันให้
อ่า
อ่าฮะ
ได้แล้วมันจะได้ถ้วยมา
ใช่ ถูกต้องแล้วพอกลับมาเนี่ยก็เอาไอ้ตัวถ้วยเนี่ยมาเป็นตัวหาเงินรับรองได้ว่าต้องหาได้ไม่ต่ำกว่า
อืม
8-9 ล้าน
อืม
หมายถึงว่าเอาถ้วยเนี่ยมาเป็นตัวประกันแล้วเพราะว่าถ้วยเนี่ยอาจจะต้องมีคนเอาเงินมาให้อย่างนี้เหรอฮะ
ถูกต้องเพราะว่าเหมือนกับว่าเดี๋ยวก็จะต้องมีคนเข้ามาช่วยมาเอาหน้ามาอะไรแบบนี้ซึ่งตรงนี้ฮะมีคำนี้กล่าวไว้อีกนะฮะว่าคนไทยมันไม่รู้คนไทยนะฮะมันไม่รู้หรอกว่าถ้วยไหนศักดิ์ศรีเป็นยังไงมันไม่รู้เรื่อง
อืม อย่างเงี้ยน่าตบปากเนาะ
อืม
มาก
จริงๆน่าตบปาก
และยังไม่จบ
อืม
และพอชนะ หมาพวกนี้จะโผล่มาเอาหน้ากันสลอนเลย
อ้าว
โอ้
ว้าว
หมายถึงว่าถ้าสมมติชนะปุ๊บเนี่ยจะมีหมาโผล่หน้ามาสลอนตอนนี้คนเป็นหมาก็น่าจะเป็นคนพูดนั่นแหละนะฮะ
นะฮะแล้วก็นะครับอันนี้แคปชั่นไว้ก่อนนะฮะ อย่าบอกนะว่าผอ.เป็นคนอยู่เบื้องหลัง
อ้าว
มีการแบบว่านะครับผมคือพูดเสร็จสรรพแล้วก็กลายเป็นจบท้ายว่าอย่าบอกนะว่าผอ.ไปอยู่เบื้องหลังเหมือนกับว่าเนี่ยแหละคือผอ.เป็นคนพูด
คือมันเซนซิทีฟพอสมควรที่เขาบอกว่าไงนะคนไทยมันไม่รู้หรอกว่า ถ้วยไหนศักดิ์ศรีเป็นยังไง
ศักดิ์ศรีเป็นยังไงใช่
อันนี้แหละอุบาท
อืม
ถูก
ใช่
นึกออกไหมแล้วก็แบบว่าเดี๋ยวก็ดูสิชนะปุ๊บนะเดี๋ยวก็หน้าสลอนมาแบบว่าก็โผล่หน้าหมาพวกนี้ใครคือหมา
เออ
พวกเราเปล่า
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้เขาเอาหมาพวกนี้คือใคร
เราไม่ได้ไปให้เงินเขาหรือสนับสนุนเขา
ประเด็นเนี้ยผมอยากรู้ใครเป็นคนถ่ายคลิป
ผมว่าเราลองมาวิเคราะห์กันดีกว่า
เออ
อ่ะ
ว่าใครเป็นคนอัดคลิปเพราะในนั้นนี่ก็มีผอ.รองผอ.แล้วก็น่าจะมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในนั้น
มี
อ่ะ
ด้วยแล้วก็มีพวก
วงโยสักนิดหนึ่ง
ลองสมมติว่ามันไม่ได้เป็นการสร้างสถานการณ์สมมติว่ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยนะ
วงโย
ครับ
ลองมาเดากันว่าใครเป็นคนอัดมดดำคิดว่าใคร
มดดำคิดว่าถ้าสมมติตัวมั่มนะต้องไม่ใช่ผอ.เพราะเขาจะต้องไม่ฆ่าตัวเอง
อืม
นึกออกมั้ยแต่ถ้าเป็นไปได้ไหมว่าเสียงมันเป็นเสียงผู้ใหญ่พอสมควรอาจจะเป็นเสียงของรองผอ.หรือรองผู้อำนวยการเนี่ยเพราะว่าเสียงนะถ้าสมมติคุณฟังจากคลิปดีๆเนี่ยเสียงมันเหมือนอยู่อัดใกล้กับเครื่องอัดเสียงเยอะที่สุด
อืม อืม
มันใกล้ที่สุดเสียงเนี่ยเสียงมัน
ใกล้ตัวคนพูดมากที่สุด
ใกล้ตัวจับประเด็นดีๆนะฮะช่วงท้ายที่ยอมดูมาเนี่ย หลังจากที่เด็กออกไปแล้วเนี่ยคนที่ออกไปแล้วเนี่ยคลิปมันจริงๆถ้าสมมุติเป็นเด็กอัดเนี่ย มันจะต้องเอาโทรศัพท์ออกไปด้วยหรือเอาที่อัดคลิปออกไปด้วยแต่ทำไมหลังจากที่เด็กออกไปแล้วเนี่ยยังมีการอัดคลิปอยู่อีกอะ
ไปฟังได้ไหมไป
ลองไปฟังกัน
ไปฟังอีกสักนิด
ฟังดีกว่าไปฟัง
ดูลองไปฟังกันดู
หนึ่งไปฟังอีกสักนิดหนึ่ง
โชคดีโชคดีค่ะ
กูก็จะเดินทางไปพรุ่งนี้เข้าใจไหม นะ
แต่เช้าเนี่ยจะเข้าไปหาธนพลก่อนเรื่องเอา insurance เข้าไป
โอเค
เดี๋ยวก็ทำ insurance มาให้แล้ว
เจอพี่อยู่ในกระทรวงนั่นแหละ
เพราะว่าเขาจะขอเขาบอกว่าเขาจะขอระบบความปลอดภัยของนักเรียน ซึ่งเราต้องออกตั๋วเครื่องบินมัน insurance ถึงจะออก
เอายังไม่รู้ยังไงผมเจอพี่ที่กระทรวง
ตอนนี้ได้มาละ
เอาอย่างนี้ผมเจอพี่ที่กระทรวงเอาอย่างนี้เอาสัก10 โมงหรือ11 โมงประมาณนั้นนะจะโทรหากัน
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้เที่ยงมี e-auction ต้องรีบกลับมา
อ๋อพี่
พี่ต้องรีบกลับมา
ไม่เพื่อพี่งั้นพี่ฝากไว้กับสุชาติก็ได้
อ๋อไปสมัครต้อง
เอกสารแฟ้มมันอยู่ที่ใครแฟ้มมันอยู่ที่ใคร
อยู่ที่อาจารย์วลาผ่านอาจารย์สุชาติแล้วอาจารย์สุชาติเขาส่งต่ออาจารย์วลาเป็นคนทำเรื่อง
วันลาอยู่ที่ไหน
อยู่กับพี่สุชาติ
เราฟังดีๆเราฟังดีๆสักนิดหนึ่งนะฮะหนึ่งผอ.คงไม่อัดเองเพราะมันเป็นเหมือนการประจานตัวเองถ้าสมมติเราดูดีๆเนี่ยคงไม่มานั่งประจานตัวเองแล้วเราสังเกตอีกอย่างหนึ่งเหมือน เด็กเดินออกไปแล้ว
อันนี้เหมือนช่วงท้ายแล้ว
ช่วงท้ายแล้วเด็กออกไปหมดแล้วแต่ก็ยังมีการอัดคลิปอยู่อีก อัดคลิปอยู่อีกเพราะฉะนั้นไม่น่าจะเป็นเด็กวงโย
เขาอาจจะทิ้งไว้ก็ได้หรือเปล่า
เรา
โทรศัพท์หรือเปล่า
จากผู้มีประสบการณ์ในการอัดคลิป
นี่ธัญญาเรคคอร์ดธัญญาเรคคอร์ดมันไม่ใช่ ทิ้งโทรศัพท์แล้วจะต้องกลับมาเอาหรือ
เดี๋ยว
นี่เขาอาจ
จะวนเข้าตัวเองทำไมเนี่ย
เขาอาจจะไม่ได้ใช้โทรศัพท์ก็ได้
พี่ยาคิดว่าเป็นใคร
เทคโนโลยีมันมีเยอะแยะมากมายที่แบบสามารถไปวางแล้วมันเป็นเครื่องเล็กๆที่คนไม่เห็น
แต่เดี๋ยวนี้ไมค์มันเข้ากับเม็ดกระดุมจริงๆ
จริงครับผม
มันอาจจะไม่ใช่
แต่เมื่อกี้เห็นได้ยินเสียงบอกฝากไว้กับสุชาติก็ได้ สุชาติคือใคร
น่าจะชื่อพ่อฉันนะสุชาติ
นี่มาดูในเน็ตกันบ้างดีกว่านะคะในเน็ตเนี่ยเขาคิดว่าเป็นใครรู้ไหม
เป็นใครฮะ
เขาบอกว่าในเน็ตบอกว่าเป็นน้องบุ๊ก น้องบุ๊กเนี่ยคือหนึ่งในสมาชิกวงโยที่เข้าประชุม แล้วก็เพื่อแบล็กเมลผู้ใหญ่ในโรงเรียน เพราะใครได้ฟังก็จะรู้ว่าผิดเต็มประตู ผู้ใหญ่ในโรงเรียนก็มีหน้ามีตาในสังคมนะคะ ไม่มีทางที่จะทำให้ตัวเองมัวหมอง
จริงๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเป็นน้องบุ๊กกัน
แสดงว่าเด็กๆมันอาจจะแบบว่ารับไม่ได้ที่กับพฤติกรรมของอันนี้คิดอย่างนี้หรือเปล่า เป็นไปได้ไหมที่เด็กๆแบบคงจะเอือมว่าเฮ้ยทำไม
แต่ก็เอาเงินไปแข่งอยู่ดีนะ
ก็ถือมีการ pre-order ของอ่ะคิดดูเอาเองแล้วกัน
เอาอย่างนี้ไปฟังลองไปฟังดู
เมื่อวานผมจะอิชิตัน วางช่วยผมด้วย
ก็เอาสิ
ทำให้ได้ทำทุกอย่าง
พรุ่งนี้บอกต้องบอกว่าภายใน9 โมงเช้าพรุ่งนี้เพื่อที่จะได้เดินทางเท่านั้นเองตอนนี้เพิ่มอีกประโยคนึงว่า 301,000ภายใน9 โมงเช้าพรุ่งนี้3 ล้าน 1แต่หายไปศูนย์
ครับหน้าอิชิตันนะครับแล้วก็เขาจะมีธุรกิจเขาแหล่งใหญ่ตรงทองหล่อครับเราก็ไปนั่งคุกเข่าเลยสัก3 ชั่วโมงผมว่ายังไงเรื่องนี้ต้องถึงตันคุณตันแล้วก็ขอยืมเงิน3 ล้าน 1กลับมาคืนกี่บาทว่าไป
บอกว่าอย่างนี้บอกว่าไปผอ.ชี้แจงแล้วผอ.ก็จะผูกคอตายอยู่แล้วว่างั้นผอ.ไม่รู้ทำเอาหลักฐานให้ดูเลยแล้วพวกผมก็มาเรียกร้องขอความเมตตาธรรมจากผู้ใจบุญ ด้วยความคิดพวกผมเอง
ดูดีๆเด็กวงโยนั่นแหละเป็นคนชี้โพรงให้กระรอก ให้ไปเป็นเด็กเป็นคนเปิดประเด็นนะให้ไปหาคุณตัน
ค่ะ
แล้วผู้ใหญ่ก็เป็นคนวางแผนให้ว่าไปแบบนี้สิ
นั้น
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดถ้าถามผมนะผมว่าคนอัดเนี่ยคงไม่น่าใช่ผอ.เพราะว่าเขาก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงในสังคมนะโดยเฉพาะสังคมการศึกษา
เดี๋ยวก่อนผอ.นี่เคยกระเด็นมาแล้วนะ เมื่อก่อนผอ.นี่เป็นผอ.อยู่หอวังนะ เสร็จแล้วก็กระเด็นก็มีปัญหานิดหน่อยเนี่ยมาอยู่ที่สตรีวิทย์2นะผอ.นี่เคยกระเด็นมาแล้วนะ
อันนี้ก็ต้องรอ
ไปไหนอีกอะเดี๋ยวผอ.จะไปไหนอีกรู้ไหม
พักอยู่บ้านแล้วล่ะตอนนี้
แต่หรือไม่ตอนนี้ก็หนี ไปไหนแล้วไม่รู้เพราะว่านะ
ผอ.ยังไม่มีใครติดต่อได้
เพราะคนคงตามสัมภาษณ์แกเยอะตอนนี้
ความคิดของผมนะครับในมุมที่เคยผ่านวัยรุ่นมาก็เคยถ่ายคลิปเคยทำคลิปเหมือนกัน
ทำคลิปอะไร
คืออัดเสียงนี่แหละเราต้องมีหลักฐานผมคิดยังไงอาจจะนะที่ผมเดาว่าอาจจะเป็นเด็กอัดคลิปในวงโยเด็กวงโย
แต่ถ้าเป็นเด็กก็ทำลายอนาคตตัวเองปะ
ด้วยความวุฒิภาวะของเรามันยังไม่พอไงคุณผู้ชม คือมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า
ตอนนี้พอยัง
อารมณ์ผมขึ้นอยู่
ตอนนี้ที่ยังไม่ไปไหนเพราะอะไรรู้ไหมฮะรอทีมงานเขียนอยู่อ่ะเดี๋ยววุฒิภาวะคืออ่ะต่อลูก
แหม ก็ได้ก็ต้องบอกนะครับ
อ่านเลย
ไม่ต้องเขียนแล้วแหละก็คือว่าคือวุฒิภาวะเนี่ยนะครับของเด็กเนี่ยยังไม่พอแล้วที่สำคัญคือทำให้เขาเนี่ยคาดหวังในตัวที่จะไปแข่งที่สหรัฐอเมริกา นะฮะแล้วเขา
หลังจากที่เด็กอ๋อถ้าเด็กเสร็จจากประเทศนี้ปุ๊บเด็กจะได้ไปอีกหนึ่งประเทศคือที่อเมริกาถ้าชนะที่นี่กลับมา
ใช่ใช่
ก็จะมีโอกาส
แล้วสังเกต
เด็กจะอัดทำไมล่ะ
เพราะเขาก็ต้องการที่จะมีอนาคตที่จะไปต่อไงถึงบอกมันก็ทำลายอนาคตตัวเองผมว่ามันต้องมีคนปริศนา
คือเขาไม่อยากไปไง ประเด็นคือเขาไม่อยากไปเพราะว่าเขาเนี่ยสังเกตที่
แต่เขามี pre-order ของนะ
ราคาอะไรครับ <laughs> ไม่สังเกตดีที่เขาบอกว่าศักดิ์ศรีการแข่งขันเนี่ยที่จะไปเนี่ยมันเทียบเท่ากับอเมริกาไม่ได้
อ๋อหมายถึงว่าระดับการแข่งขันเนี่ย
ใช่มันเทียบเท่าเขาไม่ได้
สู้ที่อเมริกาไม่ได้อยู่แล้ว
ถูกต้องครับผมและผอ.เนี่ยก็บอกว่า ฉันไม่สนใจหรอกขอแค่ได้ถ้วยมาก็พอ
คือจะมาหาเงินอ่ะ
เอาถ้วยมาให้ได้เนี่ยไม่เชื่อเดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงครับผม
ในมุมมองของนักดนตรีเงี้ยคือถ้วยเนเธอร์แลนด์ได้ผลงานแน่นอนก็ดีแต่ว่าเรามีศิลปากรไปที่อเมริกาด้วยเขาโจมตีเราได้ว่ารายการที่เราไปอ่ะมันศักดิ์ศรีมันไม่เทียบเคียงเท่าที่อเมริกาเลยครับ
ตรงนั้นครูไม่รู้หรอกตอนนี้ครู
ใช่ครับคือถ้าผอหวังผลงานตรงนี้เราได้ไปเรา
ครูไม่หวังผลงานครูหวังว่าให้ลูกไปแล้วได้
เราค่อยไปอเมริกาอีก
ขอให้มึงได้ถ้วยมาเถอะ
นั่นแหละเขาไม่เข้าใจ
ไม่เอา
ยังไงเนี่ย
ไม่ไง พุทโธ
นี่อาจจะเป็นอย่างนี้ได้ไหมอาจจะเป็นคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในห้องเนี่ยมาแอบตั้งเครื่องอัดไว้เป็นไปได้ไหมเพื่อทำลายชื่อเสียงของโรงเรียนอาจจะเป็นได้
มันอาจจะอยู่ใต้โต๊ะมันอาจจะอยู่ริมโต๊ะไปอยู่บนหลังเก้าอี้ไปวางตรงไหนก็ได้
อาจจะไม่ใช่ใครก็ได้ที่อยู่ในห้องนั้นก็ได้นะ
ก็ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คงเป็นปริศนาต่อไปนะจนกว่าที่จะมีใครออกมายอมรับกันแบบจริงๆเพราะตอนนี้มีเด็กคนหนึ่งแหละออกมายอมรับแล้วใช่ไหมว่าอยู่ในนั้นจริงๆแต่ผมว่าจริงๆนะน้องๆครับจริงๆแล้วคนเราถ้าเกิดมีความฝันว่าอยากจะทำอะไรผมว่าสู้ด้วยตัวเองดีกว่านะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะเพราะว่าทำแบบนี้แล้วก็เสียอนาคตนะแล้วก็พาหลายๆคนเนี่ยพังไปด้วยกันหมดเลยแล้วก็เป็นประเด็นขึ้นมาแบบนี้และที่สำคัญผมเชื่อว่าตอนนี้คุณตันเนี่ยผมคิดว่ากว่าเขาจะให้ใครยืมเงินเนี่ยคงไม่ง่ายละ
มีขั้นหนึ่งถ้าอยากจะยืม หมอเสงครับตอนนี้มาแรง รวยมากตอนนี้เด็กๆตีวิทย์เต็มตัวแล้วหมอเสงอยู่แถวไหน
หมอเสงอยู่ตรงตรงข้ามธรรมศาสตร์รังสิต
มาได้เขาใจดีเหมือนกัน
ไปขอหมอเสงแทนแล้วเหรอ
หมอเสงดีกว่า